สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ราคาแล้วครับคันนี้ เดี๋ยวผมมาแจ้งให้ดูนะครับคันนี้มีอะไรบ้างนี่ ยางนะครับยังคมๆอยู่เลย ตัวมีตัวนี้เป็น BMW r หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA นะครับ เป็นตัวเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีครับผม มี น่าจะประมาณ สี่สิบ คันในประเทศมั้งไม่แน่ใจนะราวๆนี้นะครับ เรามาดูของดีครับ นี่เป็นโช้ค Touratech นะครับ ชุดนี้อ่ะมันมันจะเป็นอันนี้โช้คตัวหน้า แล้วก็ข้างหลังมาดูตรงนี้ครับ ของแต่งเสริมนะครับนี่ รวมค่าใส่รวมอะไรแล้วนี่มี สองแสนแน่นอนครับโช้คคู่นี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นท่อ Akrapovic นะครับ ตรงรุ่นครับ Full System เลยครับ ท่อ Full เลย นี่ เดี๋ยวดูสี ยังใหม่ยังวาวกิ๊บกิ๊บเลยดูวูนี้อันนี้เป็นเบาะตอนเดียวนะครับ เบาะตอนเดียวเป็นรุ่นรุ่นพิเศษ เป็นของของของเบอร์ของเดิมรถเลยครับ แล้วก็อันนี้เป็นปี๊บแท้นะครับผมสองใบเลย ปี๊บแท้นี่เป็นปี๊บอ่า ปี๊บดำเลยนะครับผม ไม่ใช่ปี๊บขาวติดสติ๊กเกอร์นะครับปี๊บดำเป็นปี๊บดำที่มาคู่ แล้วก็ยางหลังคมๆครับผมใช้ได้ยาวๆเลย อ่า ตัวนี้เป็นรุ่นปีพิเศษนะครับ ราคาได้อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ถ้วนๆเลยครับ สวยงามวิ่งเลย ตัวนี้ เหมาะสำหรับการสะสมเลยครับ ได้ตัวนี้ไปจบเลยโอ้สวยกิ้งสวยกิ้ง สนใจทักมาได้นะครับผม นี่ดูเลขไมล์ก่อนครับ อ่ากุญแจไม่อยู่ใกล้ ไม่เกี่ยว เดี๋ยวแจ้งเลขไมล์อีกทีนะครับผม สวยเลยวู้ อืมโอเค